พานางก็จะไปร้องเขาหนึ่งห้าเจ็ดอีกแหละแต่อันนี้อ่าไม่ไม่ได้เปรียบ เสียเปรียบเพราะว่าเขาดูแลเขาพิจารณาเขาตัดสินใจแล้วนะว่าเคสของคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะคุณต้องอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ก็จะว่าเขา ละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าคุณไปแล้ว ผู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ผู้ว่านายอำเภอหรือหน่วยงานราชการต่างๆเขาไม่ใส่ใจเลยไม่เงียบกริบยังกระเป่าสากเอออันนี้ คุณนะแซนเชื่อว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะคนอื่นไม่รู้คนอย่างคุณเนี่ยนะไม่อยู่นิ่งหรอก นะขนาดบุกสภ.สอบสวนห้องสอบสวนสืบสวนคุณยังทำมาแล้วนะคุณ แถมยังจะเอาเรื่องอ่าเจ้าหน้าที่บาดาลอีกนะโอ้ตอนนั้นอ่ะนะนายอำเภอเขาทำงานไม่ดีคุณก็คงจะถึงขั้นแบบคือเป็นคนที่กล้าหาญมากอ่ะกล้าหาญแบบคือสามารถจะเอาเรื่องคนใหญ่ๆโตๆอ่ะสามารถที่จะไประบายอารมณ์แบบก๊ากก๊ากก๊ากอยู่ในห้องสอบสวนสืบสวนกับคนใหญ่คนโตกว่าคุณก็แล้วกันอ่ะนะก็แปลกนะหรือว่าแซนฟังไม่หมดนะเอ่อที่ เอฟ ซี เนี่ยส่วนมากอ่ะจะถามนะ เขาก็คงจะรอถามเขาคงจะถามว่าแม่อ่าเกี่ยวกับวันพุธที่ว่ามาถึงที่ว่า อ่าหน่วยงานอ่าทางราชการจะลงมาหรือนายอำเภอลงมาเนี่ยนะแม่ ที่แซนได้ยินก็คือนางบอกว่าเขาจะลงมาในหมู่บ้านนะใช่ไหมก็มีผู้ร้องเนี่ยนะสายน้ำผู้ร้องเนี่ยก็ได้รับการได้รับแจ้งได้รับโทรศัพท์ให้ไปร่วมด้วยนะแซนยังคิดเลยว่าน่าจะไปร่วมที่หมู่บ้านสี่กอหรือเปล่าอันนี้แซนก็ไม่แน่ใจเพราะเพราะแค่ได้ยินว่าให้ไปร่วมด้วยนะอ่าและที่เราได้ยินนางหวายบอกกับ เอฟ ซี ของมันเองก็บอกมาที่หมู่บ้านไม่ใช่เหรอหน่วยงานหลายหน่วยงานมาที่หมู่บ้านแล้ววัน น่าจะเป็นวัน อังคารตอนเย็นนะเพราะพรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม เอฟ ซี ก็ถามว่าแม่พรุ่งนี้แม่จะไปร่วมด้วยไหมนางยังบอกเลยว่าแม่ไม่ไปหรอกอันนี้มันเกี่ยวกับหน่วยงานผู้หลักผู้ใหญ่เขาต้องคุยปรึกษาหารือกันนะแม่ไม่เกี่ยวก็คือนางไม่ไปโอเคนะวันพุธแซนก็ทำคลิปไปแล้วก็บอกกับ เอฟ ซี บอกบอกกับทุกคนว่าเอ๊ะทำไมเงียบจังนะจนถึงเย็นแล้วก็ไม่ได้ข่าวข่าวอะไรเลยเนาะหลักหลักข่าวข่าวรอบด้านเช่นอ่าแม้แต่นางหวายไม่พูดนะบางทีสายน้ำหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเขาก็เอามาพูดว่าความคืบหน้าเป็นยังไงเราก็ไม่ได้ยินเลยนะก็แปลกอยู่เออวันพุธอาจจะยังไม่เสร็จอะไรก็ได้นะแต่ที่แน่ๆก็คืออ่าเห็นผู้ช่วยจอจานอ่า ออกมาขึ้นไลฟ์แล้วก็บอกว่าไปข้างนอกมาเราไม่แน่ใจว่าไปที่อำเภอหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านได้ไปไหมอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะแต่ที่แน่ๆผู้ช่วยอีกคนหนึ่งอ่ะอยู่นอนอยู่เถียงนานะก็คือนั่นแหละที่แซนบอกว่าแปลกทำไม เอฟ ซี ไม่ถามว่าเป็นยังไงนะวันนี้มันมันเลยวันพุธมากี่วันแล้วใช่ไหมวันนี้วันศุกร์แล้วนะอ่าจะเข้าวันเสาร์ตอนเช้าแล้วนะก็หลายวันแล้วทำไม เอฟ ซี ก็ไม่ถามนางหวายเลยหรือแม้แต่นางหวายก็เองก็ไม่พูดเลยว่าเอ๊ะตกลงเป็นยังไงอ่าให้คำปรึกษาหารือกันจะแก้ไขยังไงไหมตามที่นางปรารถนาไหมก็คืออ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเจาะโหนางนางวาดไว้นะตอนนั้นอ่ะนะทุกคนอ่าไม่รู้อ่าคุณใหม่ได้ตัดมาให้ทุกคนได้ฟังไหมตรงที่มันบอกว่านะถ้านายอำเภอมาแก้ไขคุยกันแล้วตกลงแก้ไขจะสร้างบ่อบาดาลส่วนรวมเนี่ยนะบาดาลอันนั้นน่ะนะตั้งสลักชื่อไว้เลยเป็นแม่น้องผลไม้สลักแบบ คือคือผลงานของมันนั่นแหละมันยังพูดขนาดนั้นเลยนะคือคนอะไรมันหลงตัวเองขนาดนั้นเลยวะนะก็คือไม่ไม่ใช่หลงตัวเองนะอันนี้เนาะเขาต้องเรียกว่าถ่อมไม่ถ่อมตนดีไหม คือจะจะอ่า จะยื่นมือไปรับหมดทุกอย่างที่เป็นความดีที่ความดีความชอบอะไรเงี้ยนะอันนี้มันต้องถ่อมตนไหมอย่างเช่นอุ้ยทำไมฉันสวยอะไรอย่างนี้ฉันหน้าตาถึงฉันจะหน้าเป็นแบบนี้แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันสวยนะเอ่อคนนั้นมองคนนี้มองเอ๊ะคนนั้นทักมาจีบคือนี่แหละเขาเรียกว่าไม่ถ่อมตนใช่ไหมคือเรื่องของบาดาลน่ะ เอฟ ซี ไม่ถาม ตัวเองถ้ามีความอ่ามีอะไรอ่ะนะคืบหน้ามันจะต้อง โอ้โหรีบอย่างไวเลยเห็นไหมอ่าผลงานของฉันเห็นไหมฉันวิ่งไปหานายอำเภอตอนนี้ชาวบ้านได้ผลประโยชน์แล้วเห็นไหมคือพยายามที่จะแดงว่าตัวเองได้ทำเพื่อเพื่อชาวบ้านนะตอนนี้ได้บาดาลอ่าเป็นส่วนรวมและเพราะมันไปวิ่งเต้นนี่เองต้องสลักชื่อแม่น้องผลไม้ไว้นะถึงวันหลังมันจะไม่ได้ใช้บาดาลนั้นมันย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่นะแต่อย่างน้อยก็เป็นผลงานอะไรของมันน่ะนะโอ้โหแต่ก็ได้ยินข่าวนะจากคนที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกว่ามีคำตอบให้สองอย่างแต่ทำไมหวายเงียบกิ๊บแล้ว เอฟ ซี หวายก็เงียบกิ๊บไม่พูดถึงประเด็นนี้เลยมันเป็นประเด็นสำคัญนะที่ว่าเจ้าหน้าที่ได้ลงมาไหมแล้วได้พูดคุยปรึกษาหารือกันออกมาแบบไหนทำไมเงียบกิ๊บนะแต่นะคนในพื้นที่ก็บอกว่ามีสองข้อใช่ไหมทำตามที่ขั้นตอนของหน่วยงาน กรมบาดาลหน่วยหน่วยงานกรมบาดาลคืออะไร ก็ยอมให้ตรวจสอบแล้วก็พูดคุยกันว่าคุณผิดประมาณไหนเพราะว่าต้องตรวจสอบนะ จะเห็นแค่บาดาลเห็นแค่ปั๊มน้ำ คุณเอาผิดเลยก็ไม่ได้กรมบาดาลเอาผิดเลยก็ไม่ได้เพราะต้องตรวจว่ามันลึกขนาดไหนมันยังไง ต้องต้องต้องคุยกับ เจ้าของด้วยให้เข้าใจว่าเราต้องปรับแบบนั้นนะคือเพราะว่าบาดาลเนี่ยเน้นเน้นคุย เน้นคุยเกี่ยวกับโทษที่จะได้รับแล้วก็จะไม่เน้นเอาเรื่องเอาความอะไรเงี้ยนะแต่ต้องเสียค่าปรับอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะได้ดูวิเคราะห์ดูด้วยว่าที่ของคุณตรงนั้นน่ะนะอนาคตมันจะปลอดภัยไหมสำหรับการที่คุณขุดเวลาน้ำออกมาใช้เป็นเวลานานดินมันจะยุบมันจะถล่มเป็นอันตรายต่อคนไหมอะไรมันมีอะไรมากมายที่กรมบาดาลเขาต้องควบคุมอยู่ในความรับผิดชอบอะนะคือนายอำเภอเขาก็โยนเรื่องไปให้ทางกรมความรับผิดชอบของกรมบาดาลอยู่แล้วเพราะมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของกรมบาดาลนายอำเภอมีอำนาจแค่ช่วยว่าถ้ามัน ถ้ามันไม่ปกติเกินถึงจะช่วยได้แต่อันนี้มันก็ไม่ได้อยู่เหนือขอบเขตที่ นายอำเภอต้องเข้าไปยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวไงนะใช่ไหมเพราะเขาตั้งกฎอยู่นี้อยู่แล้วว่ามันจะต้องผ่านกรมบาดาลถ้าใครขุดคุณต้องไปขอถ้าคุณไม่ขอคุณก็โดนปรับดำเนินการตามไปขั้นตอนแล้วนายอำเภอจะเขาจะไปยุ่งอะไรได้ตรงนี้ล่ะนอกจากกรมบาดาลทำอะไรที่เกินเลยจนชาวบ้านเดือดร้อนนะนี่แหละนายอำเภอถึงจะมีอำนาจยื่นมือเข้าไปได้อย่างเช่นที่นางวิ่งเล่นเข้าไปหานะแลนนะลนแลนตุ้มเป็นนะแลนตุ้มเป็นเข้าไปหานายอำเภอก็คือชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนถ้าเป็นเริ่มแรกถ้าเป็นเริ่มแรกๆนะยังไม่มีใครสนใจเรื่องนี้น้ำไม่พอจริงๆแห้งแล้งนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ที่แซนได้ยินคนในพื้นที่เล่ามาก็คือ ทางราชการเขาก็มาดูแลแล้วนะมาแก้ไขนะครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นที่แซนรู้ก็คือ บ่อบาดาลขุดที่แถวพื้นที่ของบ้านยายอุ่นนะแต่พอขุดนานเข้านานเข้าดินมันเริ่มยุบ นะกลัวจะเป็นอันตรายนะก็เลยถมไปนะก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าหน่วยงานเขามาดูแลแก้ไขให้อยู่ให้อยู่แล้วนะแต่ตอนนี้มันมันยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ ตอนนี้ถ้าจะคุณจะให้เขามาดูแลดูแลเรื่อง ความเดือดร้อนของประชาชนขาดน้ำเนี่ยนะ คุณก็ต้องดำเนินการกับคนที่เขากระทำผิดก่อนแล้วค่อยหารือกันถ้าจะช่วยจริงๆแซนเชื่อว่ายังอีกนานนะคือมันเหมือนการเข้าแถวเรียงคิวอะ ดูดูอะไรก็ช่างเถอะแม้แต่อ่า สองผัวเมียสวนยางอ่าทำเรื่องขอ โฉนดจากสคหนึ่งมันต้องเรียงตามคิวอ่ะทุกคนจากว่าเดือดร้อนจนไม่ต้องตามคิวอ่ะนะเดือดร้อนจนต้องลัดคิวอ่ะนะอย่างเช่นเวลาเกิดอุบัติเหตุอ่ะถ้าเราเข้าโรงพยาบาลอ่ะ นะฉุกเฉินมีมีสองอย่างนะ ฉุกเฉินอ่ะนะฉุกเฉินคือไม่ต้องอ่าฉุกเฉินคือไปนั่งรอนะ อย่างสมมุติเราฉุกเฉินอ่าฉุกเฉินอะไรดีอ่ะฉุกเฉินที่ไม่อันตรายอ่ะ เราก็รอไปเพราะว่าทำไมต้องรอเพราะบางทีเรารออยู่เนี่ยมันมีเคสฉุกเฉินอย่างเช่นรถชนกันต้องช่วยชีวิตเนี้ยมันก็มาก่อนเลยเราเราไม่ถึงแก่